เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย บัดนี้ได้เวลาที่อาตมาพระนาธานมาพบมาคุยมาเทศน์กับญาติโยมในกาลนี้ วันนี้ก็จะมาเทศน์ถึงเรื่องของ ความสามารถการพัฒนา พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง ดุจ ว่าถ้าผู้ใด ปฏิบัติธรรมถึงมรรคถึงผลก็จะได้เป็นที่พึ่ง ของหมู่มวลมนุษยชาติ หรือ หมู่เพื่อนร่วมงานร่วมอาชีพ ก็ว่าได้ โดยความเข้มแข็งพลังนั้นได้มาจาก พลังทางรูปธรรมนามธรรม ในการฝึกปฏิบัติหัดสัมมาทั้งด้านจิตใจด้านกาย จิตใจที่แข็งแกร่งไม่เป็นอุปสรรคให้กิเลส มาคอยคุกคาม ก็จะเป็นที่พึ่งของตัวเราและเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ เมื่อมีพลังใจที่เข้มแข็งพลังกายก็จะแข็งแรง เมื่อใครเขามาปรึกษาหารือ ก็จะให้คำปรึกษาได้ ดังสัตบุรุษหรือปราชญ์ ในแขนงต่างๆ แต่สุดยอดที่สุดก็คือแขนงของพุทธะแขนงของธรรมกถึก ดังเหมือนถ้าเปรียบเหมือนทางโลก ในโลกโลกีซูเปอร์ฮีโร่ก็ว่าได้สไปเดอร์แมน แบทแมน อุลตร้าแมน หนุมาน ยอดมนุษย์ นาจา อะไรอย่างนี้เนาะ เป็นที่พึ่งยกตัวอย่างเช่นสไปเดอร์แมนนี่ก็คือฮีโร่ท้องถิ่นนะไม่ว่าเรื่องอะไรสไปเดอร์แมนก็จะไปตรวจสอบไป ปราบปรามเหล่า มิจฉาชีพเหล่าโจรผู้ร้ายจับไปส่งตำรวจอย่างโน้นอย่างนี้ ลูกแมวขึ้นต้นไม้ลงไม่ได้สไปเดอร์แมนก็ไปช่วย ไม่ว่าปัญหาใหญ่ปัญหาหนักสไปเดอร์แมน ไอ้แมงมุมน่ะ ไปได้หมดนะเขาเรียกว่าซุปเปอร์ฮีโร่ท้องถิ่นเข้าถึง ขวัญใจประชาชนก็ว่าได้นะ เป็นโลกคู่ขนานระหว่างทางธรรมก็ นี่แหละ บุคคลที่เป็น นักปฏิบัติธรรม หรือเป็นสมณะพระเจ้านี่ก็เป็นสไปเดอร์แมนไปว่าไม่ว่าไปที่ไหนท่านก็จะไป ตรวจตาไปดูแลอบรมดูแลจิตใจญาติโยม ดีไม่ดีดูแลกายร่างกายด้วยนะบิณฑบาตให้โยม ฉันด้วยนะบางทีนะ บิณฑบาตให้โยมฉันยังไงก็ไปเป็นหมู่กลุ่มนะท่านบิณฑบาตไปแล้วก็เอาของที่บิณฑบาตนั้นเทมาส่วนกลาง ขึ้นศาลาให้หมู่ กลุ่มให้ญาติโยมได้กินกัน ก็คล้ายๆกันนะทำอะไรเป็นหมู่กลุ่มนะ ให้อาหารทางกาย ไม่พอนะให้อาหารทางใจเทศให้ธรรมะให้คำปรึกษายาม ญาติโยมทุกญาติโยมมีความลำบากเนี่ย เป็นเหมือนซูเปอร์ฮีโร่แถมถ้าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพมาเก่าแล้วท่านมาบวชนะโอ้ท่านก็ เดินสาย ไปซ่อมโน่นซ่อมนี่เป็นพระช่างนะ ไป เวลาไฟป่าก็ไปตรวจตรา โซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ เวลาที่ดินพระ ที่ดินวัดถูกบุกรุกท่านก็ไปตรวจดูให้โยมไปจัดการเอาโยมพิจารณาดูสิ ตรงนั้นไม่สะอาดตรงนี้ไม่สะอาดให้โยมไป แก้ไขดูสิถ้าโยมพาซื่อโยมก็ไปยืนพิจารณาดูโอ้ผมไปพิจารณามาแล้วนะครับไม่ใช่โยมให้ไปซ่อมแซมให้ไปตรวจตาตรงนั้นมันก็จะดีนะโยมนะ อย่างนี้นะนี่เขาเรียกว่าซุปเปอร์ฮีโร่ทางโลกุตระทางธรรมะนะ ดีไปหมดทุกอย่างเลยนะท่านนักบวชนะเป็นที่พึ่งของญาติโยม แต่มันมีบทหนึ่งที่สไปเดอร์แมนก็จะ เจอ เราผู้ร้ายที่นานๆเราผู้ร้ายที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดนะดุร้ายที่สุดปราบยากที่สุดนะ ถ้าในเรื่องของหนังก็คือธานอสนะธานอสมี ถุงมือ Infinity Gauntlet นะ สามารถเนรมิตทุกอย่างได้ดังใจพาความเป็นจริงครอบคลุมจักรวาลนะถ้าใคร ได้ถุงมืออันนี้ยกเว้นธานอสนี่เขาจะมีพลังกำกับถุงมือ พูดง่ายก็คือเป็นเทพเจ้านะ คิดดูว่าสไปเดอร์แมนต้องต่อสู้กับ ผู้ร้าย ที่ร้ายกาจขนาดธานอส เขาต้องอาศัยพลังหมู่กลุ่มนะซูเปอร์ฮีโร่ต้องอาศัยพลังหมู่กลุ่มต่อสู้กับ ธานอสมหาวายร้ายระดับจักรวาลเลยทีเดียวนะ และ ไม้กิ่งเดียวสู้ไม่ได้มันก็หัก ถ้าเป็นพลังงานหมู่กลุ่มรวมพลังกันเอากิ่งไม้หลายๆกิ่งมารวมกันมันก็จะหักได้ยากโค่นได้ยาก นี่แหละสไปเดอร์แมนกับซูเปอร์ฮีโร่พวกพ้อง ยกตัวอย่างเช่นแบทแมนฮีแมน ซูเปอร์แมน เอ็กซ์แมนอะไรเหล่านี้เนาะมาร่วมกันสู้ ก็จะปราบเอาชนะธานอส ตัววายร้ายมหาจักรวาลได้ถ้าเปรียบเหมือนทางธรรมอะไรล่ะกิเลสอะไรล่ะ ภัยร้ายอะไรล่ะที่ นักบวชสมณะเจ้าต้อง รวมตัวกันทำงานเป็นกลุ่มปราบร้ายกับกิเลสภัยร้ายเหล่านั้น อาจจะภัยสงครามมา ลุกรามประเทศนะภัยน้ำท่วม ภัยป่า โจรป่าไฟป่าน้ำป่ามาสไปเดอร์แมนกับซูเปอร์ฮีโร่ เราเพื่อนก็ต้อง ไปช่วยเหลือ รวมตัวกันนะก็ทำคนเดียวไม่ได้ จึงปราบธานอสได้อะไรอย่างนี้เนาะ ไฟป่ามาโจรป่ามาน้ำป่ามาสู้ได้ไอตัวร้ายที่สุดผ้าป่ามาโยมผ้าป่ามาไม่รู้จะสู้ยังไงโอ้ ญาติโยมก็ ไม่มีเงิน เป็นแถวๆเลยเนาะผ้าป่ามา เพราะว่าศีลวัตถุปาทานศีลปทะปามาเนี่ยทำให้คนหลงว่าผ้าป่าเป็นการเรี่ยไรมันไม่ดี ที่ดีที่สุดคือต้องใช้กำลังหยาดเหงื่อแรงงาน และ ใจที่ให้ด้วยความเต็มใจบริสุทธิ์ใจ ตัวร้ายที่สุดเป็นผ้าป่าหรือเปล่าก็ไปคิดเอานะเพราะว่าเป็นการแอบอ้างระหว่างสแกมเมอร์นะ มาหาผลประโยชน์นะไม่รู้ของจริงหรือของปลอมนะ ของจริงก็จริงแบบปลอมๆของปลอมก็ปลอมไปเลยนะ ผ้าป่ามาหลอกเงิน แล้วเอาไปให้เจ้าอาวาสวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง สุดท้ายได้เงินมาสะสม เงินผ้าป่ามาสะสมลงบัญชีหลวงพ่อนะ สุดท้าย ไม่ได้เอาไปบำรุงศาสนาหรอกเอาไปเก็บไว้ สุดท้ายก็พ่ายแพ้ต่ออำนาจกิเลส เสร็จสีกาสิโยมโยมสีกามา ผิดศีลลัก เงินอยู่ที่ไหนก็เป็นงูพิษนะ สีกาก็มาแบล็กเมย์มายั่วยวน หลวงพ่อเก็บเงินไว้เยอะ หลวงพ่อก็ส่งให้ สีกานะเพราะผิดในกามเลย ก็แบล็กเมย์แบล็กเมย์ไปแบล็กเมย์มาก็ ออกข่าวตาม ทางโลกออกข่าว ว่าพระกับสีกาผิดศีล เพราะเรื่องเงิน อะไรตามที่ออกข่าว ตามหน้าหนังสือพิมพ์ทีวีนะนี่แหละ ภัยร้ายที่สุดร้ายแรงที่สุดเพราะนั้นเราต้องรวมพลังกัน ต่อต้าน ภัยร้ายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ ทางโลกุตระนะญาติโยมวันนี้สมควรแก่เวลาอาตมาขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้เจริญธรรมสำนึกดีญาติโยมทุกคน